ชาวราศีธนูฮะกับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ งานครับงานเลยนะฮะ อะไรก็ตามเพื่อนๆลอง หาช่องทางการสะสมผลงานเคลียร์งานแก้ปัญหาเรื่องงาน หางานนอกหรือว่าถ้าใครจะหารายได้พิเศษนะครับเนื่องจากว่าอยากจะทำงานพิเศษหรือว่าได้รายได้พิเศษนะครับมันก็ต้องเป็นงานถูกไหมฮะโอเคถ้าใครพอจะรับงานนอกได้ในช่วงนี้ครับหยิบจับขยับขยายทำได้ทำนะครับ จังหวะดาวมันดีอย่างหนึ่งคือการติดต่อเจรจาต่อรองดาวพุธย้ายนะครับตั้งแต่วันที่1แล้วนะฮะก็ต้องให้กำลังใจอย่างหนึ่งนะฮะว่าชาวราศีธนูเนี่ย อดทนมานานนะครับ โดยเฉพาะเรื่องงานแล้วก็การหมุนเงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูนะฮะว่าเรื่องผลงาน ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงเดือนนี้เลยนะฮะไม่ใช่แค่สัปดาห์นี้นะครับแต่มันค่อยๆเริ่มนะฮะเดี๋ยวลองให้สังเกตดูดีๆว่างานมันพอจะมีปัญหา ที่เข้ามาและเคลียร์ง่ายขึ้น อะไรที่แบบยุ่งยากวุ่นวายวุ่นวือมันจะสบายใจขึ้น สิ่งใดที่ทำแล้วอึดอัดไม่ค่อยสบายใจเครียดเดี๋ยวจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลามากขึ้น แปลว่าเราโฟกัสเรื่องงาน ดีเป็นพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นบางเพื่อนๆถ้ามีความคิดอยากทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานครับทำได้นะครับ ทำได้ดีทำได้สำเร็จแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคว้าไว้นะครับ หรือสร้างโอกาสเองก็ได้นะฮะบางทีเรามีไอเดียอยากทำอะไรเกี่ยวข้องกับงานเป็นพิเศษทำได้ครับจังหวะมันมาจริงๆนะฮะระยะนี้ถ้าเรามีอะไรที่คิดที่ทำที่หวังที่ตั้งใจนะฮะโอเคลุยเต็มที่นะ จังหวะดาวเรื่องของงานมาแล้วนะฮะอย่างที่2คือไอเดียใหม่ๆนะครับอย่างที่3คือช่องทางการเงินพิเศษนะครับช่วงนี้พวกนี้ถูกโฟกัสได้หมดเลยนะครับถ้าโอกาสไม่มาสร้างมันเองนะครับสร้างโอกาสนะขวนขวายหาช่องทางนะครับใครที่ทำได้ทำนะฮะใครทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็เคลียร์งานแก้ปัญหาแล้วก็สร้างผลงานในภารกิจที่เราทำให้เต็มที่ให้เรียบร้อยนะครับมันก็เป็นผลประโยชน์ในระยะต่อมาของเราก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนมันไม่ได้แบบเราไม่ได้ทำงานประจำเราไม่ได้ทำงานพิเศษเราทำงานประจำกินเงินเดือนเดือนนึงได้ตังค์หนเดียวนะครับไอ้แบบเนี้ยโอเคก็ขยันเต็มที่ไปนะครับ แล้วก็พยายามอย่ามีปัญหานะครับในเรื่องของการงาน มีปัญหาอะไรก็เคลียร์ให้หมดนะครับแต่เราเองอย่าไปมีปัญหากับคนนะครับถ้ามีปัญหากับคนจะวุ่นวายวุ่นวายเป็นพิเศษครับโอเคนะฮะประการต่อมาครับมันคาดหวังเรื่อง โชคลาภได้นะครับถ้าเพื่อนๆตั้งใจนะครับในช่วงนี้พอคาดหวังเรื่องโชคลาภมีโอกาสมีโชคมีลาภมีโอกาสได้ข่าวดีๆเรื่องงานมีโอกาสได้ เรียกว่ารายรับพิเศษนะครับโชคฟุกนะครับนี่ก็มีเข้ามาก็ถือเป็นหนึ่งในราศีที่ดวงโอเคนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้แต่ว่าเขาว่าดวงโอเคคือไม่ใช่แบบโอ้โหดีเลิศประเสริฐศรีทุกอย่าง perfect แล้วนะฮะรวยแล้ว จับเงินล้าน เป็นเศรษฐียังครับธนูยังไม่เป็นเศรษฐียังไม่จับเงินล้านแต่มีผลงานถือว่าน่าพอใจขึ้นเรื่อยๆนะครับเราเอาตามความเป็นจริงนะเราไม่ขายฝันนะครับ เงินจะค่อยๆเริ่ม มีช่องทางการเงินต่างๆดีขึ้นแต่ว่ามันยังไม่แบบสบายโล่งโปร่งใจหนี้สินหมดยังครับยัง ค่อยๆไต่ step อยู่นะฮะแต่ไม่แย่ไปกว่าเดิมแล้วนะฮะ ถ้าเทียบระหว่างช่วงที่ผ่านมากับช่วงจากนี้ไปนะครับมันไม่แย่ไปกว่าเดิมแล้วนะฮะ และที่สำคัญ พอจะมีคนช่วยเหลือพอจะมีตัวช่วยไอเดียปัญญาในการแก้ปัญหาเราเด่นขึ้นนะครับความรักแล้วก็เด่นขึ้นด้วยแหละเพราะว่าดาวพุธคือดาว คู่ครองคนรักและการงานนะครับคือดาวพุธ ในช่วงเดือนสิงหาดาวงานและดาวความรักโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะ ชื่อมันมรณะชื่อไม่เพราะแสดงว่ามันไม่ค่อยโอเคนะฮะแต่เข้าช่วงเดือนกันยานะฮะดาวงานแล้วก็ดาวเกี่ยวกับ คู่ครองหรือแฟนนะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งแห่งความสุข ฉะนั้นมันก็มีลุ้นแล้วนะครับมีโอกาสได้รับพิเศษมีโอกาสได้เงินที่คาดไม่ถึงนะครับมีโอกาสได้ รายรับที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามานะฮะก็ให้สบายใจนะครับในช่วงนี้ได้นะก็โอเคนะว่าไปนะครับจังหวะดาวมันดีเรื่องของเงินทองโชคลาภวาสนาความสำเร็จในสิ่งที่เราทำนะครับ ดีเลยแหละโอเคนะฮะต่อมานะฮะถ้ามีอยากคุยอยากพูดช่วงนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะครับพูดคุยอะไรก็ตามคนเชื่อถือเชื่อฟังยื่นเอกสารสัญญาทำนิติกรรมต่างๆสำเร็จนะครับจังหวะดาวมันดีในเรื่องของการจัดการเรื่องยากๆให้มันง่ายขึ้นเลยนะฮะผู้ใหญ่เมตตานะครับอุปสรรคมีนะฮะจริงๆมันก็คือรายจ่ายยังตึงๆอยู่แหละนะครับมันดีตรงที่มันมีรายรับเข้ามาจุกจิกบ้างหรือว่าพอจะมีช่องทางบ้างนะครับแต่ด้วย มวลมหารายจ่ายนะครับ ที่มันใหญ่นะฮะ เหมือนพวกมวลน้ำเลยนะ ที่มันค่อนข้างใหญ่ที่มันเยอะนะฮะมันทำให้ เงินที่เข้ามามันก็ยันยันกันครับมันก็จะสู้กันหน่อยนะฮะมันอาจจะไม่เหลือเงินเก็บแต่มันก็ยังพอมีเงินหมุนในการชำระหนี้สินในการใช้จ่ายทั่วไปในการซื้อของถูกใจนะครับมันก็สภาพคล่องมันก็ดีขึ้นนะครับแต่มันยังไม่แบบดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะโอเคครับ ให้มันมีข้อดีขึ้นแหละในยุคปัจจุบันเนี้ยผมว่าโอเคแล้วนะ ว่าไหมนะต่อมานะฮะเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายถ้าป่วยไข้ไม่สบายจะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีภารกิจนอกเหนือจากงานนะครับอาจจะเป็นงานหลักงานรองงานพิเศษหรือว่าถูกใช้ไปวานอะไรก็ตามช่วงนี้ภารกิจเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าผลงานเราดีขึ้นนะครับฉะนั้นลุยเต็มที่ได้โอ้โหจังหวะมันมานะเหนื่อยยากลำบากตามปกติแต่ผลลัพธ์มีเรื่องดีๆเข้ามามากยิ่งขึ้นมันก็ทำให้ชื่นใจมากยิ่งขึ้นครับโอเคฮะจบไปครับโชคดีมีความสุขครับช่วงสัปดาห์นี้เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ